พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง เราจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานใส่ไก่เอาไว้ทานกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะเดินเข้าสวนไปเก็บแตงกวาลูกงามๆที่ร้านแตงกวากันก่อนเลยค่ะ แตงกวาปลูกเองไร้สาร อร่อยกรอบหวาน และปลอดภัยต่อสุขภาพ ช่วงนี้แตงกวาที่บ้านพรผู้สร้างเยอะมากๆเลยนะคะ ออกดอกเต็มต้น ออกผลเต็มเลยค่ะ แตงกวาที่เราเด็ดเสร็จแล้ว เราก็จะเอามารวมไว้ในตะกร้านะคะ ต่อไปเราจะไปเก็บสับปะรดในสวนกันค่ะ เก็บเสร็จแล้วเราก็จะเอาวัตถุดิบที่ได้มาเข้าครัวกันเลยค่ะ มาถึงครัวแล้วก็เอาแตงกวาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ถึงแม้จะเป็นผักอินทรีย์ไร้สาร แต่เราก็ต้องล้างทำความสะอาดเอาเศษฝุ่นและเศษทรายออกให้หมดนะคะ ขณะที่ด้านนี้กำลังล้างผักอยู่ อีกด้านก็กำลังหั่นไก่นะคะ ไก่ที่ได้มาก็จะเป็นอกไก่นำมาสไลด์แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็มาหั่นมะเขือเทศ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ มะเขือเทศมีไลโคปินสูง จึงมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ งานในครัวของพวกเราก็จะมีสาวๆมาคอยช่วยกันทำ ใช้เวลาเพียงไม่นานก็เสร็จแล้วค่ะ เมื่อหั่นมะเขือเทศเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปหั่นหัวหอมกันต่อค่ะ ใช้เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ หั่นคล้ายๆกับมะเขือเทศเลยค่ะ เมื่อหั่นหัวหอมกันเสร็จแล้ว เราก็จะเอาแตงกวามาตัดหัวตัดท้ายแล้วหั่นแบบนี้ค่ะ แตงกวาลูกเล็กๆแบบนี้ก็จะทำได้หลายชิ้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาสับปะรดมาหั่นกันค่ะ เราจะใช้เป็นสับปะรดแก่นะคะ น้ำที่ออกมาจากสับปะรดจะทำให้แกงของเรามีรสเปรี้ยวหวานหอมมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเริ่มลงมือแกงกันเลยค่ะ ตำกระเทียมพริกไทย จากนั้นก็ลงมาผัดในกระทะจนเหลืองหอมเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปผัดเมื่อเครื่องของเราเหลืองหอมได้ที่ดีแล้ว เมื่อรวนจนไก่สุก เราก็จะทยอยใส่ผักที่หั่นไว้ลงไปค่ะ เริ่มตั้งแต่มะเขือเทศ คลุกให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเติมซอสแดงลงไปค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาผักที่เราหั่นไว้ทั้งหมดลงไปใส่เลยค่ะ ใส่หมดแล้วก็ผัดให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาล เราใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ รสชาติและปรุงรสตามที่ชอบได้เลยค่ะ เราจะผัดต่อไปเรื่อยๆ จนผักเริ่มสุก ระหว่างนี้พวกเราก็จะทยอยเก็บของที่เราเอามาใช้ นำไปล้างทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย แล้วมารอตักแกงกันค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่ต้นหอมเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วตักใส่หม้อได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเปรี้ยวหวานใส่ไก่ของบ้านพรผู้สร้าง น่าทานใช่ไหมคะ ได้เวลาทานข้าวแล้ว เรามาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตักใส่ถ้วยแล้ว เราก็จะเอาไปวางไว้ในสำรับคู่กับอาหารชนิดอื่นๆจากแกงเปรี้ยวหวานแล้ว
นอก
วันนี้ก็ยังมีแกงเผ็ดหน่อไม้ ใส่ลูกชิ้นปลา ไข่ตุ๋น น้ำพริก ผัก และปลาทูทอดเครื่องขมิ้นค่ะน่าทานใช่ไหมคะ อาหารบ้านๆ ในสำรับพรผู้สร้าง ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะวันนี้คงต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน
สำหรับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ